ลวดลายสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์แบบ Limited Edition นะ สวยครับ สติกเกอร์แต่งของ H ทู C นะ จะเป็นสติกเกอร์ขอบล้อ มันจะเป็นดำประกายด้วยนะ ต้องมาดูที่ตาเนื้อครับ มันเป็นสติกเกอร์สีทองของ Ohlins เนี่ย สีมันขึ้นมากๆเลยทุกคนพักเท้าแต่งของ H ทู C เลยนะ ของแท้จากญี่ปุ่นเลยครับ เท้าคนซ้อนสีทองของ H ทู C ครับ กันรอยข้างนะ มันจะเป็นสีทอง แล้วก็จะได้ emblem ของ Ohlins นะครับ emblem ของ Forza เป็นสีทองนะครับ แล้วฐานเป็นสีเงินนะ สวยมากทุกคนตรงนี้นะครับ H ทู C Special Edition นะ ซึ่งจะมีไม่กี่คันบนโลกนะครับ ปรับได้ทั้ง สาม จุดเลยนะ เรียกได้ว่าปรับได้แบบ fully adjust เลย เป็นกระปุก sub tank ตีแบรนด์ Ohlins นะครับ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่แต่งคนที่เล่นบิ๊กไบค์เนี่ย การมีโช้คตัวนี้ประดับรถเนี่ย เป็นอะไรที่ดูพรีเมียมมาก แค่เอาไปจอดเฉยๆเนี่ย ก็สวยละ เพราะว่าของบนรถเนี่ยมันอวดคนได้จริงๆครับสวัสดีครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Honda Big Wing พิษณุโลกนะครับ วันนี้จะพามาดูนี่ Forza นะครับ Forza สามร้อยห้าสิบ สีพิเศษนะครับ เป็น Ohlins Edition นะ คือผมจะบอกว่า Forza เนี่ยเขาเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ขายดีและยอดนิยมตลอดกาลที่สุดในไทยรุ่นหนึ่งเลยนะ อันนี้ก็คือมีสีพิเศษเข้ามาแล้วได้ของแต่งนะ เป็นโช้ค Ohlins ครับ แล้วก็ลวดลายสติกเกอร์ แล้วก็เป็นตัวที่ได้ของแต่งของ H ทู C ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพามาชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีพิเศษนะครับ เป็น collab กับ Ohlins นะครับ โช้คระดับโลกของเรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงมายาวนานนะสำหรับแบรนด์ Ohlins ครับ แล้วก็ collab กับมอเตอร์ไซค์หลายๆรุ่นมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นตัวพรีเมียมเนาะในวงการเขาก็จะรู้กัน แล้วก็จะเป็นตัวที่ได้ของแต่ง H ทู C ด้วย Forza เนี่ย Honda เนี่ยเป็นโมเดลที่ขายดีอันดับหนึ่งนะครับ ทุกวันนี้ถึงจะมีค่ายคู่แข่งเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่เขาก็ยังครองใจเนาะด้วยความที่ว่าเป็นรถของ Honda ขึ้นชื่อเรื่องความที่ว่าซ่อมบำรุงง่าย ดูแลง่าย แล้วก็อะไหล่เบิกง่ายนะครับ แล้วก็สายซิ่งสายทำรถเนี่ยกับ Honda เนี่ยมันเป็นของคู่กันเนาะด้วยความที่ว่ารถเขาอะไหล่เบิกง่าย ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยราคาไม่แพง พอเวลาสายทำรถทำเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยแล้วต้องการเบิกอะไหล่เนี่ยก็เรียกได้ว่าหาได้ไม่ยากครับ อะไหล่เบิกมาแป๊บเดียว แล้วก็ท้องตลาดทั่วๆไปก็ไม่ต้องรอนานด้วยนะ เรียกได้ว่าถูกใจทั้งสายทำรถแล้วก็สายรถใช้งานทั่วๆไปครับอึดถึกทนเนาะเอ่อแล้วก็ศูนย์บริการของ Honda เนี่ยเขาก็ครอบคลุมเยอะที่สุดในประเทศไทยด้วย ก็ทำให้ Forza เนี่ยก็เป็นอีกคันนึงที่เป็นจุดแข็งของค่ายเขาเลยนะ แล้วก็ขายดีมาตลอดครับ ล้มยากนะ ล้มยาก ถึงตอนนี้ก็จะมีคู่แข่งออกมาค่อนข้างเยอะ แต่ตัว Forza เนี่ยก็ยังได้รับความนิยมมากอยู่ในไทยอยู่ดีนะครับ โฉมนี้ก็เครื่องยนต์ก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับ performance รถต่างๆ ยังคงเหมือนเดิมนะ เครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบเก้า ซีซีเต็มนะครับ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเก้าห้า แรงม้านะ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นิวตันเมตร ก็จะเป็นเครื่องยนต์เน้นแรงบิด เป็นเครื่องยนต์สไตล์สกูตเตอร์เนาะ มี สี่ วาล์ว แล้วก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำด้วยนะครับ การระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำเนี่ยทำให้รถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะพร้อมที่จะการปรับจูนเครื่องยนต์ในหลาย ๆ แบบจริง ๆ ครับ มีหม้อน้ำมาเลยเนาะ แล้วก็มี สี่ วาล์ว แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ สายพาน ซี ที วี แต่ว่าไฮไลท์ของเขาเนี่ยที่ทำให้ Forza มีจุดเด่นก็คือเครื่องชุดเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus นะ ก็เป็นเครื่องยนต์ Smart Engine ของ Honda เขาเนาะ ก็เครื่องยนต์ อี เอส พี Plus เนี่ยโดยอธิบายง่ายๆ ก็คือมันจะเป็นเครื่องยนต์ที่เน้นการหล่อลื่น เน้นความไหลลื่น การระบายความร้อน ความต่อเนื่องของเครื่องยนต์ครับ ในชุดเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีระบบ Piston Oil Jet เนาะ ก็จะเป็นระบบฉีดน้ำมันเครื่องเข้าไปที่ลูกสูบผ่านใต้ลูกสูบนะครับ จะเป็นระบบ ฉีดน้ำมันเครื่องยนต์เนี่ยหล่อลื่นแบบสไตล์บิ๊กไบค์เลยทำให้การทำงานของเครื่องยนต์เขาเนี่ยลดความร้อน แล้วก็มีการทำงานที่ต่อเนื่องแล้วไหลลื่นมากๆครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นของ Forza เลยนะ ที่ค่ายอื่นไม่เหมือนครับ มีเทคโนโลยีเฉพาะของตัวเองนะ นั่นคือทำให้การปรับจูนเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยทำได้ด้วยดีด้วยแล้วก็หลากหลายด้วยนั่นเองครับ เพราะระบบ อี เอส พี Plus ที่เป็นพื้นฐานชุดของเครื่องยนต์เขานั่นเองครับ อ่ามาถึงจุดที่เป็นตัวเฉพาะของ Ohlins เนาะก็จะได้ลวดลายสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์แบบ Limited Edition นะ สวยครับนี่ก็จะมีนี่ที่บังโคลนหน้านะครับ แล้วก็จะได้สติกเกอร์แต่งของ H2C นะ จะเป็นสติกเกอร์ขอบล้อ แล้วก็ชุดสีของเขาเนี่ยจะเป็นชุดสีดำนะครับ ผมอยากจะให้ดู มันจะเป็นดำประกายด้วยนะ ต้องมาดูที่ตาเนื้อครับ มันจะเป็นดำประกายประกายด้วยนะครับทุกคน ก็สวยนะ สวยสวย แล้วมันก็จะประจวบเหมาะกับการเป็นดำด้านเนาะ พอมันเป็นสติกเกอร์สีทองของ Ohlins เนี่ย สีมันขึ้นมากๆเลยทุกคน แล้วก็ล้อแม็ก ล้อแม็กเป็นเป็นล้อเป็นล้อทองนะครับ แม็กเป็นล้อทองด้านนะครับ ยางก็เป็นยาง tubeless นะครับ ล้อหน้า สิบห้า ล้อหลัง สิบสี่ เหมือนเดิมนะ เป็นยางสไตล์ถนนปกติครับ อืม แต่พอมีสติกเกอร์กับล้อแม็กทองกับตัดกับสีดำเนี่ย ผมว่ามันขึ้นมากเลยนะ เออ รถสวยครับ เราก็จะได้ของแต่งของ H2C นะครับ ก็จะได้พักเท้าเนาะ พักเท้าแต่งของ H2C เลยนะ ของแท้จากญี่ปุ่นเลยครับ จะเป็นสีทองนะ ลวดลายเดียวแบบเดียวกับ Ohlins เลย อืมก็สติกไอ้ก็จะเป็นที่วางแป้นวางด้านหน้านะ ก็จะเป็นสีทองครับ แล้วก็ของคนท้อนของคนซ้อน ของคนซ้อนก็จะได้เป็น H2C เหมือนกันนะ เป็นพักเท้าคนซ้อนสีทองของ H2C ครับ ก็จะเป็นยางกันลื่นนะ สวยงามครับ สวยงาม มี texture มีรายละเอียดเลยทีเดียว นี่ นี่ก็จะเป็นลวดลายสติกเกอร์ เป็นกันรอยข้างนะ มันจะเป็นสีทอง แล้วก็จะได้ emblem ของ Ohlins นะครับ อันนี้เขาติดสติกเกอร์ไว้เลยนะ ขออนุญาตไม่คร่อมให้ดูนะครับ คันนี้เพราะว่าเป็นสีพิเศษเนาะ เดี๋ยวมีเจ้าของมารับละ <laughs> เนี่ยเป็น emblem ของ Ohlins นะ แล้วก็เป็น emblem ของ Forza เป็นสีทองนะครับ แล้วฐานเป็นสีเงินนะ สวยมากทุกคน นี่แล้วสิ่งที่คุณจะได้คือ emblem ตรงนี้นะครับ H ทู C Special Edition นะ ซึ่งจะมีไม่กี่คันบนโลกนะครับ สวยมากได้ emblem เป็นที่ระลึกกันเลยทีเดียวนะสำหรับรถรุ่นนี้ โดยรวมๆแล้วก็สวยนะ ผมว่ามันดูแบบดุดันแล้วก็ดูพรีเมียม แล้วก็ดูหรูด้วยในคันเดียวเลยครับ ซึ่ง Forza เนี่ยเขาเป็นสไตล์พรีเมียมสกูตเตอร์อยู่แล้วเนาะ การมี character collab กับแบรนด์ Ohlins ที่เป็นแบรนด์ทำระบบ suspension ช่วงล่างระดับโลกเนี่ยมันเข้ากับรถคันนี้มากๆเลย อ่าเรามาถึงไฮไลท์นะครับ เรามาดูโช้คกันดีกว่า โช้คนี่ก็คือเป็นเป็น Ohlins ที่ built-in ขึ้นมาเพื่อ Forza โดยเฉพาะนะครับ เป็นโช้คตรงรุ่นเลยนะ แล้วก็ได้ข่าวว่าราคาแพงมากนะ ถ้าใครจะเบิกอะครับอ่าอันนี้ก็คือออกรถแล้วได้ชุดแต่งชุดสีไปเลย ผมว่าก็คุ้มนะ แล้วก็นี่นะครับก็จะเป็นปรับได้แบบ fully adjust เลยนะ นี่ก็จะปรับตรงนี้ได้นะครับ อืม ปรับตรงนี้ได้เลย ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ อ่าทำให้แบบว่าการทำงานของโช้คเนี่ย มันทำงานได้เต็มที่มาก แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ปรับได้ทั้งสามจุดเลยนะ เรียกได้ว่าปรับได้แบบ fully adjust เลย เป็นกระปุก sub tank ตีแบรนด์ Ohlins นะครับ อันนี้คือต้องปิดกระดาษกันรอยไว้เลยนะ เออเดี๋ยวเจ้าของจะมารับละ ไอ้โช้ค Ohlins ที่มีกระปุก sub tank แบบเนี้ย ทุกทุกเจ้าเขาอยากได้กันหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่แต่งคนที่เล่นบิ๊กไบค์เนี่ย การมีโช้คตัวนี้ประดับรถเนี่ย เป็นอะไรที่ดูพรีเมียมมาก แค่เอาไปจอดเฉยๆเนี่ย ก็สวยละ เพราะว่าของบนรถเนี่ยมันอวดคนได้จริงๆครับ <laughs> ข้างหลังก็จะมีสติกเกอร์ล้อหลังเหมือนกันนะครับ เป็นของ H ทู C ด้วยนะ อืม แล้วก็เป็นล้อทองเนาะ เป็นยาง tubeless นะครับ ไม่มียางในเนาะ เพราะเป็นล้อแม็กครับ ท้ายก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ ระบบไฟก็เป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับ เหมือนเดิมเลย สวยมาก สวยมาก <laughs> แล้วก็ไฮไลท์ของเขาที่ทำให้เขาเป็นรถยอดนิยมของคนไทยคือการบรรทุกของครับ ช่วงล่างเขาก็โคตรจุเหมือนเดิมเลยนะ ใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบแบบทูแบบ full face เต็มใบได้สองใบแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงล่างเนี่ยสามารถใส่ของเดินทางได้ สองสาม วันแน่นอนนะ ถ้าเกิดว่าใครส่วนใหญ่แล้วก็จะไปติดกล่องท้ายใบเดียวนะ แค่กล่องท้ายใบเดียวก็สามารถเดินทางได้หลายวันมากๆแล้วครับ ไป สี่ห้า วันสบายๆเลยนะ เพราะใต้เบาะเขาใหญ่จริงๆ อันนี้เป็นอะไรที่ถูกใจคนไทยมากๆ เพราะเดี๋ยวนี้pain point ของคนรุ่นใหม่เนี่ยมักจะออกรถคันเดียวแล้วก็ใช้ได้ทุกอย่างเนาะ การมีพวกสกูตเตอร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าบรรทุกของได้เยอะครับ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นกล่องช่องเก็บกล่องอุปกรณ์นะครับ มีช่องเก็บกล่องอุปกรณ์ด้วย อืม แล้วก็จะมีเก๊ะทางด้านซ้ายนะครับ ก็ยังมีเก๊ะเก็บของ อันนี้จะไม่ใหญ่มากนะ รถคันนี้ยังไม่ได้ต่อแบตนะครับ ผมเลยยังเปิดให้ดูไม่ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอแล้วก็ปุ่มสตาร์ทเนาะ ก็เป็นกระปุกแก๊สนะครับ แล้วก็เปิดเปิดใต้เบาะกับเปิดถังน้ำมันนะครับ ประกับแฮนด์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี off run เนาะ ไฟฉุกเฉิน แล้วก็สตาร์ทรถนะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่น RoadSync เนาะ Honda เขาไม่ทำรุ่นธรรมดาขายในไทยตั้งแต่ gen ที่แล้วแล้วนะครับ ก็จะมีแต่รุ่น RoadSync รุ่น RoadSync ก็จะมีเทคโนโลยี Honda RoadSync ใส่เข้ามาเนาะอ่าทางด้านซ้ายประกับทางด้านซ้ายนะ ก็จะมีปุ่มเปิดปิด traction control นะครับ ปุ่มแตรไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยคือที่คนนิยมคือชิลไฟฟ้า เป็นพรีเมียมสกูตเตอร์คันแรก ๆ ที่ขายในไทยและให้ชิลไฟฟ้านะ ซึ่งมันแสดงออกถึงความหรูหรามาก ๆ เลยครับ เป็นชิลไฟฟ้าระบบไฮดรอลิกที่สำคัญเลยคือชิลเนี่ยความสูงต่ำปรับได้ตามมือนะครับ ไม่ได้ปรับได้ตามระดับนะครับ ปรับได้ตามมือเลยสรีระความสูงคุณสูงเท่าไหร่อยากได้สูงยังไงเนี่ยคุณโยกได้ตรงนี้เลยนะ ซึ่งยี่ห้ออื่นหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ให้มานะครับ Forza เนี่ยเขาเป็นเจ้าแรกที่ให้ชิลไฟฟ้ามาเลยนะ อืม แล้วก็ระบบ Honda RoadSync นะครับ ก็จะเป็นระบบแบบเดียวกับ Honda Big Bike Big Bike ของเขาเลยนะ ก็จะเป็นระบบเชื่อมต่อมือถือนะครับ แล้วก็ที่ไฮไลท์เลยคือเขาจะมีระบบสั่งการด้วยเสียงนะ ซึ่งตรงนี้ถือเป็นจุดเด่นมากๆเลย พอสั่งการด้วยเสียงเชื่อมต่อ Honda RoadSync เข้ากับมือถือเข้ากับบลูทูธหมวกกันน็อกเนี่ย จะโทรเข้าโทรออกรับสาย อ่านข้อความมันสะดวกมาก รวมถึงการใช้ระบบ Navigator นำทางด้วยครับ ระบบ Navigator นำทางจะเป็นแบบ Turn by Turn นะครับ ซึ่งก็ถือว่าช่วยในการประหยัดแบตได้อย่างหนึ่งเนาะ แต่ทีเนี้ยพอความมันเป็นสกูตเตอร์ Forza แล้วโมเดลนี้ขายไทยมายาวนานมาก แล้วเป็นที่นิยมเนาะของแต่งเขาก็เลยจะมหาศาลมากนะครับ ใช้คำนี้ได้เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบาร์ที่จับมือถือหรือที่จับ จี พี เอส ต่างๆ ระบบเชื่อมต่อไฟฟ้าเนี่ย คนไทยมีองค์ความรู้ในการแต่งรุ่นนี้เยอะมากๆเลยนะครับ ไม่นับแค่การแต่งแรงนะ แต่เป็นการแต่งแบบอรรถประโยชน์ ใช้งานหลากหลาย touring วิ่งไรเดอร์ต่างๆ messenger ต่างๆ เนี่ย คนไทยปรับจูนรุ่นนี้ได้ค่อนข้างเยอะนะ เอ่อ รวมทั้งการปรับแต่งให้มีความการใช้งานที่สะดวกสบายมากขึ้นด้วยนั่นเองครับ ถังน้ำมันก็เป็นถังน้ำมันอยู่กลางรถเหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำให้ศูนย์ถ่วงที่ต่ำแล้วก็ควบคุมง่ายครับ โช้คด้านหน้าไม่ได้เป็นของ Ohlins นะครับ ก็ยังคงเป็นตะเกียบคู่เหมือนเดิมเนาะ แต่โช้คหลังที่เป็นของ Ohlins เนี่ยมันก็จะทำให้ขี่สบายมากขึ้นนะครับ ตัวรถก็จะมี เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับนะมี เอ บี เอส Traction Control เนาะ ก็จะเป็นระบบที่ช่วยเรื่องความปลอดภัยครับ อันนี้พอมีสองอย่างนี้คู่กันก็ทำให้การขี่เนี่ยมันมั่นคงขึ้นด้วยนั่นเอง แล้วก็เบาะคนขี่กับเบาะคนซ้อนใหญ่มากนะครับ คือเบาะใหญ่ อันนี้ก็คือถือเป็นลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของพวกสกูตเตอร์เนาะ พอเบาะมันใหญ่เนี่ยมันมีพื้นที่นั่งเยอะก็นั่งสบายครับ เอาไป touring ก็ นั่งได้เยอะ แล้วก็ทำเบาะนิ่ม ก็ทำให้เรียกได้ว่าเดินทางเนี่ยไม่เมื่อยตูดเลยนะ คือตัวเบาะเดิมๆมันให้มาใหญ่อยู่แล้วเลย <laughs> ตัวรถก็มีขนาดเท่าเดิมเนาะไม่สูงมากนะครับ คนไทยก็ส่วนใหญ่ก็จะขี่ได้อยู่แล้วครับ ด้วยความที่เป็น Honda เนาะจุดแข็งของเขาคือพวกบริการหลังการขายและกิจกรรมด้วยนะ คือบริการหลังการขายไม่ต้องพูดเยอะเนาะเพราะว่าศูนย์เขามีเยอะที่สุดในประเทศไทยอยู่แล้ว แต่กิจกรรมของเขาเนี่ยถือว่าแน่นนะ อย่างตระกูล สามห้าศูนย์ ของ Honda เนี่ยเขามีเพิ่งจัดทริปไปลาวด้วยนะ คือเรียกได้ว่าทริปในประเทศก็ว่ามีแล้วใช่ไหมล่าสุดเนี่ยมีทริปถึงขนาดไปต่างประเทศจัดทริปเฉพาะรุ่น สามห้าศูนย์ โดยเฉพาะด้วยนะครับ เรียกได้ว่าตัวรถเนี่ยซื้อไปใช้งานคุ้มกิจกรรมก็ยังแน่นนะทำให้ เขาเนี่ยสมกับการเป็นเบอร์หนึ่งในไทยจริงๆนะ คือกิจกรรมก็แน่นแล้วก็บริการก็หลังการขายก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะ คนที่ซื้อไปเนี่ยได้เป็นลูกค้าเนี่ยยังไงก็คุ้มค่านะครับสำหรับ Forza เนี่ยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาเป็นเบอร์หนึ่งในไทยด้วยครับ ส่วนใหญ่แล้วโมเดลที่เป็นรุ่นพิเศษสีพิเศษหรือ collab พวกนี้มันจะมีเข้ามาแค่ไม่กี่รอบในประเทศไทยนะครับรถมันจะมาวูบเดียวแล้วก็จะหายไปเลยนะแล้วก็จะหายากมากเลยครับไอ้ตัวของแต่งต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพักเท้านะ พักเท้าคนขี่พักเท้าคนซ้อนหรือแม้แต่โช้ค Ohlins เนี่ยคุณอาจจะเบิกตามหลังได้นะครับแต่ลองติดต่อโชว์รูมดูก่อนนะแต่ผมจะบอกว่าลวดลายสติกเกอร์และความพรีเมียมของชุดสีเนี่ยคุณจะหาใหม่ไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรียกได้ว่าเป็นความพิเศษเฉพาะรุ่นนั่นเองครับถ้าใครสนใจเนี่ยผมแนะนำว่าก็ลองสั่งจองดูนะน่าจะยังพอจองได้อยู่นะครับเพราะว่ารถเพิ่งมาเองพาพามาดูนี่แหละเจ้า Forza รุ่นพิเศษ collab กับ Ohlins นะถ้าใครสนใจยังไงก็จองไปดูนะแล้วก็อีกหน่อยเนี่ยผมมองว่าโช้ค Ohlins เนี่ยน่าจะหายากนะน่าจะต้องมีการเบิกกันเยอะแน่ๆเลยเพราะว่า Ohlins เนี่ยเรารู้กันว่าเขาเป็น top สุดของระบบช่วงล่างของแบรนด์มอเตอร์ไซค์หลายๆแบรนด์ที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับแล้วก็ตัว Forza เองเนี่ยเขายังคงเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะด้วยความที่เป็นรถของ Honda เนาะอะไรเบิกง่ายซ่อมบำรุงง่ายแล้วก็ยอดขายเขาอันดับหนึ่งจากความไว้วางใจ Honda ที่ขายในประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับก็ถ้าใครสนใจ ก็โทรไปจองเบอร์ในคลิปนี้ได้เลยนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่เป็นเจ้าของ Forza จริงๆอยู่เนี่ยผมรู้นะว่ามีเยอะก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์การใช้งาน Forza ได้นะรถจะมีปัญหายังไงแก้ไขอะไรกันได้มั่งที่ผ่านมาก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปเราจะไปรีวิวรถรุ่นไหนกันต่อฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ